ช่วยไม่ทันนะครับ น่าสงสารมากเลย โดนไก่ตัวอื่นจิกนะครับ ปั๊มหัวใจก็ไม่คืนเลยนะครับ ทำอย่างไรก็ไม่คืนนะครับเนาะ สงสารมากเลยนะครับ ลูกไก่เนาะ ไม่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 ฟื้นเลยนะครับ นี่แหละครับแม่มันนะ <coughs> แม่มันนะครับนี่ โดนไก่ตัวอื่นโดนไก่ตัวอื่นมาจิกนะครับ มาจิกมาต่อยนะครับเนาะ ไม่ฟื้นเลยนะครับ สะบักสะบอมเลยนะครับ รุ่นเดียวกันนะครับนี่ ห้าตัว แม่นี้ไม่รู้เป็นยังไง ไป จบแบบไม่ไม่สวยงามนะครับโอ้น่าสงสารไก่น้อย ลูกเจี๊ยบนะครับเนาะ น่าสงสารมากนะครับ ทั้งหมดมีเจ็ดตัวนะครับ ตายสอง อีกตัวหนึ่งตกลงมานะครับ ไม่รอดเลยนะครับ น่าสงสารมากเลย